วันนี้เป็นวันปีใหม่ไทย หรือเราเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าเป็นวันสงกรานต์ สงกรานต์เราแปลกันว่าการเคลื่อนที่ คือการที่พระอาทิตย์เคลื่อนจากราศีมีนเข้าสู่ราศีเมษ ในบรรยากาศดังกล่าวนี้ พระอาจารย์ก็ขอมอบคติธรรมสำหรับเป็นของขวัญวันสงกรานต์ดังต่อไปนี้ หนึ่ง ต้องตระหนักรู้คุณค่าของวันเวลาว่าวันเวลาเมื่อไหลผ่านเรามาแล้วจะไม่หวนคืนกลับมาอีกเลย และสองต้องรู้จักใช้วันเวลาทุกวินาทีให้เกิดประโยชน์สูงที่สุด สามหันมาสำรวจตรวจตราตัวเองว่าในรอบปีที่ผ่านมาความไม่ดีหรือบาปอกุศลใดๆก็ตามที่เราเผลอทำลงไปอันเป็นเหตุให้ชีวิตลดคุณภาพลงไปต้องตัดทิ้ง สี่สำรวจตัวเองว่าความดีใดๆที่น่าทำแต่แล้วเราก็ยังไม่ได้ทำต้องลงมือทำทันที และห้าตั้งปณิธานกับตัวเองว่าฉันจะต้องทำปีนี้ให้ดีกว่าปีเก่าที่ผ่านมา คมธรรมประจำวันนี้ก็คือก่อนนอนทุกวันเราควรถามตัวเองว่าคืนวันล่วงไปล่วงไปบัดนี้เธอทำอะไรอยู่